งานนี้ทัวร์อินโดนีเซียลงยับซีเกมสุดห่วยไร้ยางอายสุดๆ แชมป์โลกปันจักสีลัตอินโดนีเซียถูกบังคับให้ถอนตัวซีเกม แต่กัมพูชาเจ้าภาพกลับได้เหรียญทอง โดยที่ไม่ต้องแข่งกันเลย ล่าสุดสื่ออินโดนีเซียทริบูนจาทิมรายงานว่าบายูเลสมานานักกีฬาปันจักสีลัตถูกบังคับให้ถอนตัวจากการแข่งขันซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา สื่ออินโดนีเซียได้โพสต์คลิปที่สัมภาษณ์ทางน้ำตาของนักกีฬาคนดังกล่าวโดยระบุว่าถูกบังคับให้ถอนตัว แต่นักกีฬาจากกัมพูชากลับได้เหรียญทอง โดยไม่ต้องแข่งขันปันจักสีลัตรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 45 กิโลกรัม โดยทางเพจ Facebook Thailand and Neighbors ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าเหตุเกิดจากรอบรองเขมรต้องแข่งกับมาเลเซีย แต่กรรมการไม่อนุญาตให้นักกีฬามาเลเซียแข่งกับเขมรโดยให้เหตุผลว่านักกีฬามาเลเซียมีการบาดเจ็บเป็นห่วงสุขภาพ บังคับให้ walk out นักกีฬาเขมรเลยได้เข้าชิง แน่นอนว่าในรอบรองชนะเลิศเขมรควรจะต้องพบกับมูฮัมหมัดคอยรู ตัวแทนจากมาเลเซีย แต่พอรอบชิงต้องลงแข่งกับบายูเลสมานาแชมป์โลกปันจักสีลัตจากอินโดนีเซีย กรรมการเล่นบทเป็นห่วงสุขภาพใช้มุกเดิม โดยเดินมากดดันนักกีฬาอินโดนีเซียให้ walk out อีกครั้ง แถมเหมือนเดิมว่าบายูมีการบาดเจ็บไม่พร้อมแข่ง ซึ่งบายูพร้อมอธิบายว่าเขาพร้อมแข่งไม่ได้บาดเจ็บอะไร เขาพร้อมสู้ศึกชิงชนะเลิศแต่จำใจต้องเดินออกมา การบันทึกการสนทนาทางวิดีโอของเขาแพร่กระจาย และแพร่ระบาดในโซเชียลมีเดีย โดยเขาอ้างว่าเขาถูกบังคับให้ลาออก เพราะถูกคณะกรรมการพิจารณาว่าได้รับบาดเจ็บ แต่กรรมการก็บังคับให้เขาถอนตัว และมอบเหรียญทองให้กับเขมรซึ่งบายูไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะเหรียญทองนี้จึงมีความหมายกับเขามากสำหรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลซีเกมครั้งนี้มันเละเทะไร้ยางอาย และขาดจริยธรรมมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา มีการโอนสัญชาติแบบชั่วคราวแบบไม่จำกัดจำนวน มีการจำกัดประเภทและประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันสุดท้ายยังสู้ไม่ได้ ถึงกับฉกชิงเอาแบบด้านๆแน่นอนว่าทั้งนี้คลิปวิดีโอดังกล่าวกำลังเป็นที่สนใจของชาวอินโดนีเซีย โดยต่างสงสารและเห็นใจกับนักกีฬารายนี้เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งตำหนิซีเกมของกัมพูชาว่าสุดห่วยและไร้ศีลธรรมสิ้นดี สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้ชาวอินโดนีเซียต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าหมายความว่ากัมพูชากลัว หรืออย่างไรซีเกมประเทศอื่นพัฒนากันนะ แต่นี่ มันถอยหลังลงคลองสุดๆ กัมพูชาโคตรจะตลกอ่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบหน้านะซีเกมถ้าเจ้าภาพเป็นอินโดนีเซียเราจะไม่เชิญกัมพูชาเข้าร่วมแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชาไม่แมนหรอกนะก็แค่ผู้ชายที่ใส่แค่กระโปรงเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันก็เล่นกีฬาศิลปะการต่อสู้เหมือนกัน ฉันเข้าใจความรู้สึกดีในความผิดหวังในครั้งนี้และการสูญเสีย ของนักกีฬาเมื่อได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเช่นนี้แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติของนักกีฬาที่สำคัญคือนักกีฬาสามารถมีโอกาสลงแข่งขันในสังเวียนได้อย่างเต็มความสามารถหากนักกีฬาถูกปฏิบัติแบบนี้อาจทำลายความหวังของนักกีฬาลงได้เพราะความพยายามทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเตรียมตัวจนถึงวันคัดเลือกเข้าทีมชาตินั้นยากมากและยาวนานนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาจะแข่งขันกันอย่างเต็มที่เพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศตัวเองถ้านักกีฬาของเขาถูกโกงหรือถูกปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรมแบบนี้เขาจะโกรธและประท้วงคณะกรรมการของกัมพูชาเพราะมันมากเกินไปแล้วที่ขู่นักกีฬาแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาแพ้และตัวเองได้เหรียญเป็นซีเกมที่แย่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดตัวแทนจากมาเลเซียที่น่าจะแข่งกับกัมพูชาในรอบรองชนะเลิศก็โดน walk out เหมือนกันเป็นการชนะด้วยการขู่เนี่ยนะทำไปได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าภูมิใจตรงไหนสงสัยกัมพูชาคงอยากจะสอนวิธีโกงละสิคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละวิธีการโกงที่เขาเรียกว่าทำงานโดยไม่ต้องเสียเหงื่อดังนั้นวันข้างหน้าลูกหลานเขาจะเป็นแบบนั้นแหละคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่คือด้านมืดของการจัดงานซีเกมของเจ้าภาพจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นที่หนึ่ง เห็นได้ชัดว่า เจ้าภาพซีเกมไม่มีความยุติธรรมและไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า จะให้ถอยทำไมเกิดอะไรขึ้นเห็นแล้วก็เศร้านะ ข่าวในทีวีประเทศยังไม่พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพซีเกมเลยหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เอาแล้วเขมรโดนแฉหมดเปลือกเล่นกับใครไม่เล่นสื่ออินโดนีเซียแฉเองกัมพูชาใช้นักแบดมินตันจากจีนคว้าทองทีมผสมซีเกมไร้อินโดนีเซียลงแข่งด้วย น่าภูมิใจตรงไหนกันโดยทางกัมพูชากำลังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ในซีเกมที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องสำหรับกัมพูชาเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 โดยล่าสุดแบดมินตันประเทศทีมชุดผสมของพวกเขาก็สามารถคว้าเหรียญทองแรกนับตั้งแต่เคยส่งลงชิงชัยมาครองได้สำเร็จเป็นหนแรกหลังจากเป็นฝ่ายเอาชนะเมียนมาไปได้ อย่างไรก็ตามควันหลงหลังจบพิธีรับเหรียญรางวัลก็ได้เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นโดยเฉพาะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายจัดการแข่งขันศึกแบดมินตันของกัมพูชาเจ้าภาพที่ก่อนหน้านี้ตัดสิทธิ์ ประเทศที่มีนักกีฬาตัวความหวังเหรียญทองในการแข่งขัน โดยไทยและอีก4ชาติคือมาเลเซีย อินโดนีเซีย Vietnam และสิงคโปร์ซึ่งถือเป็นชาติที่มีนักแบดมินตันชั้นนำของโลกได้ถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ให้ร่วมเข้าแข่งขันในประเภทแบดมินตันทีมผสมซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการชิงเหรียญทองของศึกตบขนไก่ประเภททีมผสมในซีเกมด้วย แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นที่ฉาวโฉ่อย่างหนัก สำนักข่าว CNN อินโดนีเซียรายงานว่าแฟนกีฬาในโลกโซเชียลตั้งข้อสงสัยว่ากัมพูชาเจ้าภาพซีเกมส์ 2023 อาจใช้นักกีฬาโอนสัญชาติมาจากจีนหลังคว้าเหรียญทองแบดมินตันทีมผสมไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม นักกีฬาที่ถูกตั้งข้อสงสัยชื่อว่าจงเหมิงซึ่งลงแข่งขันแบดมินตันทีมผสมซีเกมส์ 2023 ให้กับเจ้าภาพในประเภทหญิงเดี่ยว หญิงคู่ และคู่ผสม โดยรายการนี้เป็นการแข่งขันที่จำกัดเฉพาะชาติระดับ tier 2 ประกอบด้วย กัมพูชา เมียนมา สปป.ลาว บรูไน และติมอร์เลสเต ขณะที่ชาติชั้นนำในกีฬาชนิดนี้อย่างไทย อินโดนีเซีย Vietnam มาเลเซีย และสิงคโปร์หมดสิทธิ์เข้าร่วม ทั้งนี้จงเหมิงถือเป็นกำลังสำคัญของทีมผสมกัมพูชาซึ่งเธอเป็นฝ่ายคว้าชัยได้ทั้ง 5 แมตช์ที่ลงสนาม เริ่มจากรอบก่อนรองชนะเลิศที่ชนะติมอร์เลสเตในประเภทหญิงเดี่ยว จากนั้นรอบรองชนะเลิศก็ปราบสปป.ลาว ทั้งหญิงเดี่ยวและหญิงคู่ ก่อนปิดท้ายรอบชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะเมียนมาทั้งหญิงคู่และคู่ผสม อย่างไรก็ตาม จงเหมิงกลายเป็นที่จับตามอง หลังจากมีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งคาดว่ามาจากทีมกัมพูชาเจ้าภาพ ได้เข้ามาพาตัวเธอออกจากสนาม ในระหว่างที่นักกีฬากำลังฉลองชัยชนะกัน โดยที่มีการปิดหน้าปิดตานักแบดมินตันรายนี้ด้วยทำให้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางบนโลกโซเชียล ล่าสุดแฟนกีฬาในสังคมออนไลน์ก็ได้ชี้เบาะแสว่าจงเหมิงอาจเป็นคนเดียวกันกับ โจเหมิงนักแบดมินตันสาวชาวจีนดีกรีอดีตรองแชมป์เยาวชนโลกปี 2019 ประเภทหญิงเดี่ยวซึ่งก่อนหน้านี้เธอเพิ่งลงแข่งขันในฐานะนักกีฬาจีนตามสัญชาติบ้านเกิดก่อนมาลงแข่งขันซีเกมส์ 2023 ให้กับกัมพูชาแต่เรื่องนี้ยังต้องรอการพิสูจน์ต่อไป สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่ามีแค่ชาติเดียวในโลกที่กล้าทำแบบนี้ที่เขาไม่ออกกฎห้ามเพราะไม่คิดว่าจะมีประเทศไหนดูถูกคนในชาติของตัวเองได้ขนาดนี้นะสิ comment ต์ต่อมาบอกว่าที่บ้านพักนักกีฬาไม่เสร็จเพราะเอาเงินมาซื้อตัวนักกีฬานี่เอง comment ต์ต่อมาบอกว่าผู้นำไม่สนับสนุนคนในประเทศถือว่าดูถูกดูแคลนความสามารถของคนในชาติตัวเองและแบบนี้จะพัฒนากันได้อย่างไรเห็นใจ โอกาสของนักกีฬาคนเขมรที่ควรจะได้รับในบ้านตัวเองบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมควรถูกขับออกจากอาเซียนแล้วนะครับจะไปอยู่กับจีนก็เชิญตามสบายแล้วนะครับอยู่ด้วยกันแล้วทำแต่เรื่องกับเพื่อนบ้านมากขนาดนี้อย่าอยู่ร่วมกับสมาคมอาเซียนเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแปลว่ากลายเป็นมณฑลหนึ่งของจีนแล้วสินะนักกีฬาจีนมาเล่นให้ได้เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหมือนดูถูกคนในชาติตัวเองนักกีฬาเก่งๆมีเยอะแต่ไม่มีโอกาสจะสู้ได้ไม่ได้ไม่สำคัญเท่ากับได้ลงแข่งเก็บประสบการณ์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าจะมีกฎว่าโอนสัญชาติไม่ต่ำกว่า2 ปีและพูดภาษานั้นๆได้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีอีกหลายกีฬาเลยนะครับทีมคริกเก็ตได้สัญชาติแถมด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขแมร์ถามจริงมันภาคภูมิใจมากหรอที่ทำแบบนี้พอครั้งถัดไปก็หล่นไปอยู่อันดับท้ายๆเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารวยๆอย่างบรูไนเขายังไม่ทำแบบนี้กันเลยเพราะเขามีศักดิ์ศรี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรเหมือนกำลังทำร้ายตัวเองนั่นแหละอย่ามาโทษไทยเลยนะหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ